ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับช่อง Changgrean channel กันอีกแล้ววันนี้จะมาเล่นเกม Pokemon Showdown Beta กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นในโหมด PU นะ หรือว่าอะไรนะ PU มันแปลยาวไปอะไรไม่รู้แหละ People never use มั้งขอลองดูสิ PU แปลว่าอะไร PU stand for nothing โอเค <laughs> PU stand for nothing โอเคมา เราก็รู้แล้วว่า PU stand for nothing โอเค แล้วก็ลองดูว่าเราจะเจออะไร เว้ยเราเจอซีไททันโอ้เจอหนักหนาสาหัสอยู่นะ ผมว่าไม่น่าจะชนะหรอกทีมผมกากมาก ผมเอามาปั่นๆเฉยๆเนี่ยแล้วมี แล้วตัวบวมๆทั้งนั้นยกเว้นแลนทูริส พิษหิน อันนี้มันก็จะ Fake Out ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน Acid Armor อุ้ยแรง เออไม่เป็นไร เรา Acid Armor ละอึดขึ้น แล้วก็ Body Press มันน่าจะพิษสีแฟงมาอีกรอบแล้วก็ Body Press ตายได้ เอามันไม่ Body Press เว้ยไม่มันไม่อยู่เว้ย เอมันเร็วกว่าเรา ฉะนั้น ว่ามันอาจจะตีเราตายได้เลย มันน่าจะตีเวทด้วยตัวนี้ เออไม่เป็นไรหรอก H R H ไป Acid Armor อีกรอบ จะ H อีกรอบก็ได้แต่ผม Toxic Spike ละ โอเค จากนั้นเราก็เปลี่ยนตัว ตัวอะไรชนะธาตุน้ำ โอ้โห แทบไม่มีเลย เอาแลนเทิร์นไป เออแลนโทนผมเอา Choice Band มาผมลืมไป ผมไม่น่าเอา Choice Band มาเลย ลืมเปลี่ยน เอาแลนทูริสผมก็กลัวมันน่าจะรับ damage ไม่ไหว อันรอให้สวารอสตายก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็นะ Gunk Shot อมสเกลโอ้ยไม่ตาย โอ้พลาดอีกโอ้ดวงไม่มีเลยอ่ะ โอกาสตั้ง 80% ตาย โอ้ถ้าไม่พลาดอาจจะพลิกได้อยู่นะ ดวงขี้หมา แต่ไม่เป็นไร Leaf Storm เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว เอาไม่เปลี่ยน นี่ damage เพิ่ม Mirror Coat โอ้ my god โคตรแรง ผมว่าถ้ามันมี Mirror Coat มันน่าจะมีเคาน์เตอร์ด้วยนะ เอาพี่ตุ้ยมาละ Body Slam ตุ้ม วิแรงแรงแรง โดนย่ำอีกทีตายแน่ ว่าไง ว่าไงธาตุฝั่งนู้นมันจะเปลี่ยนตัวมันมีธาตุผีนะมันก็เจ็บหมดอะ Toxic ไม่เป็นไร Body Slam ว่าฉันน่ะตัวหนักมาก Heat Crash โอ้ไม่ตาย Heat Crash อีกรอบหนึ่ง Drain Punch โอ้ดวงมัน เจ้าดวงผม มันแบบ โหดร้ายมาก Drain Punch อีกรอบตายแน่ ไม่โดนพิษตายอยู่ดี แต่ละตัวนี่ไม่ชนะทางเลย ฮาริยาม่ามารับตินต้ม Drain Punch โคตรแรงอ่ะ โอ้เดี๋ยวจะฆ่าก็ไม่ฆ่าให้ตายสโนว์แลกเฮ้ย เอาละความหัวร้อนมากลับมาอีกละ ปอมไม่ตาย ว้า โอเคยอม นั่นหนึ่ง ผมต้องมีสิ่งที่ต้องทำผมลืมเปลี่ยนของผมเผลอเอา Choice Band มามันกากมากๆมันไม่มีประโยชน์เลย ผมว่านะ Heavy Duty Boot มีประโยชน์สุดHeavy Duty Boot นั่นแหละ ก็คือแบบสมมติว่าเอาเบอร์รี่ก็น่าจะดีนะ แต่ เอาอะไรดี Heavy Duty Boot หรือเบอร์รี่ เอา Heavy Duty Boot นี่แหละไม่เป็นไรหรอก อ่ะฮะประมาณนี้เปลี่ยนเซตละคุณผู้ชมคราวนี้มั่นใจ บอกเลย อันนี้วิชมอน ผมใช้ตัวเนี้ยแลนทูริส <laughs> ไม่มีเลยเหรอ โอ้โหมาอยู่ที่ทะเล งั้นก็สวารอตมาก่อนเลย ผมมีความคิดว่าจะต้องเอา Toxic Spike ออกนะเนี่ยคุณผู้ชมเอาอีกละเนี่ยธาตุพิษอีกละ มีกันทุกทีมเนี่ยธาตุเหล็กคนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยกันพิษเนี่ย กันพิษนี่เยอะเหลือเกิน คิดนานคิดนาน คิดนานอย่างนี้น่ากลัวนะ โอ้ my gosh คิดนานเหลือเกิน มาแล้วมาแล้ว โอ้ เป็นธาตุผีอีกใช่ไหมเนี่ย ธาตุผีกันพิษหรือเปล่า อะไรผีมันต้องมีอะไรเอี่ยวกับพิษนี่แหละ ผมจำได้ มันเหมือนจะแพ้ทางอะ เอาผีไปเจอผีเหรอ ไม่น่าดี อะไรชนะผีบ้าง เอา Hariyama ไปให้มันตายใจดีไหม แบบแล้วก็ใช้ knock off อะไรเงี้ย <laughs> เอาเปลี่ยนตัว นั้นก็มีธาตุ Psychic แล้วก็ knock off ไปเลยก็ได้มั้ง ใช่ ผมยังไม่อยาก Terastallize อ่ะ น็อก Terastallize เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนตัวหนีอ่ะ ตุม โอเค ตรงนี้ Terastallize ดีกว่า รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ คุณผู้ชม รู้ลูกต่อยกระสุนผม ต่อยด้วยความเร็วลูกกระสุน ผมรู้ว่ามัน Drain Punch ก็ได้มั้ง ไม่น่าเข้า Bulk Up ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรนะ ลอง Drain Punch ดูดิสิ โอ้โห Slack Off หนักใจคุณผู้ชม ตอนนี้คือ เคร่งเครียด นี่ไปก็แก้ทางได้นี่ ตีไม่เข้าหรอกเว้ย แล้วก็ Shadow Ball Stealth Rock กันดีกว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนตัวเอาไม่เปลี่ยนเฉย เอาโยนผิดใส่อีก ไม่หนีใช่ไหม ไม่เปลี่ยนตัวหนีใช่ไหม ได้ เจอลูกบอล คือตัวนี้มันเป็นธาตุพิษเนี่ย แล้วเวลาผมโดนพิษมันเนี่ย มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆเลย น่ากลัวอยู่นะ นี่เปลี่ยนตัวหนีละ ตุ่ม ว้าวติดขี้ มันจะโดนฆ่าตายก่อน ถ้ามันใช้ธาตุน้ำนะ ถ้ามันใช้ธาตุน้ำมาผมรอดนะ ผมมี water compaction ผมมีธาตุผีมันใช้ Rapid Spin ทำไมล่ะ ชออัพเรื่อยๆ พิษโคตรแรงคุณผู้ชม เปลี่ยนตัวหลบก่อนละกัน อีกทีนึงนี่คือแบบเลือดเหลือ 20% อะ แต่เรา Surf โอ้ตรงนี้เอา ปราสาทไว้ก่อนดีกว่ากัน Surf Water Complexion แล้วก็ Curse ไปเลยครับตรง Rapid Spin เอาออกไปเถอะไม่สนใจ Curse นี่คือคำสาป แล้วก็ Body Slam ผมคือพี่ตูน Body Slam ฝั่งนู้นมีธาตุผีอยู่หนึ่งตัวมันไม่น่าจะเปลี่ยนมาหรอกมั้งถ้าเปลี่ยนมาใช้ Heat Crash ใส่มันยังไงก็ตาย ดูลาลูดอนตุ่มไม่เข้าเลยไม่เป็นไรเรามี Heat Crash ถึงธาตุมังกรมันจะกันไฟแต่ มันก็น่าจะเข้าเยอะอยู่นะเพราะว่ามันแบบ base power 120เพราะเอ็นตัวนี้มันหนัก Iron Defense อีก โอ้ยอยู่ยากคุณผู้ชมอยู่ยากสมัยนี้ ปราสาทไปแก้ทางก็ไม่ได้อันนี้ไป paralyze มันก็ได้มั้ง ซึ่งตัว Lanturn นี่มันอึดอยู่ละ Stealth Rock อีก มันแค้น ผมว่านะ Thunder Wave หรือว่า Scald แต่คือผมไม่เคยมีดวงไม่เคยได้ burn ดีๆสักครั้งอะลองดู ผม Body Press Burn ขอร้อง นี่เห็นไหม อ่ะ ตุ่ม โอเค ability กันน้ำอีก Void Switch ดาโก้มีเรือพาดฮ่าฮ่าฮ่าตุ่ม ดูเลือดมันดิ ดูเลือดมันดิ ลดบ้างไหมเนี่ย เอาตัวนี้ไปลบอันนี้ลบไหมนะ Stealth Rock ดาโก้มีเทอโอเค โอเคไม่น่าเอามาเลย มันทั้งช้าทั้งบางอ่ะตัวเมื่อกี้แลนทูริสอ่ะ แต่มันมี ability โกงเฉยๆนะที่ผมเอามา แต่ก็คือแบบ ถ้ามันจะแบบมีแต่ตัวแรงๆขนาดนี้นะคือมันได้เปรียบกับตัวที่มันอึดๆแล้วตีเบาๆอะไรเงี้ยคุณผู้ชม โอ้ my god เอาไว้เกมนี้มันทำให้ฉันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย เอาเลย น้ำตาไหลละ Body Slam นะเอาละ Paralyze เหอะขอร้อง ขอให้ flinch รัวๆ flinch รัวๆ flinch รัวๆเราจะ Curse ละ ตุ่มไม่ flinch ไม่ใช่ flinch ดิ Paralyze แล้วก็ Curse อยู่นั่นแหละ Paralyze แล้วฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็กวนตีนไปกวนตีนไป Body Press ไม่เข้าแล้ว Heat Crash โอ้โห นี่ขนาดไอ้แค่ผมเยอะขนาดนี้แหละอ่ะ Curse ไป มันไม่ Paralyze เลย Paralyze แค่ครั้งเดียว Paralyze ละผมนี่ผมจะให้มันคูณ4ละ ให้มันคูณ4แล้วคุณผู้ชม ตุ่ม Body Press ตุ่ม ทุ่มสุดตัว Body Press นี่มันกินไป 31% ตอนนี้เลือดเรา 41% ถ้ามันไม่ติดขี้เรารอด ตุ่ม เอฟอาป้อมใช้ Fake Out เอา Palossand มากันถึงมันจะติดพิษน่าจะอยู่ได้อยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมก็ Scorching Sand ไปให้มันเผื่อมันติด burn มันจะได้ตีเบาลงบ้าง ว่าพิษต่อไป 12 damage อาป้อมน่าจะตีเราตายก่อน นั่นแหละไม่เป็นไรหรอก อาป้อมส่วนใหญ่ถ้าตีมันอาจจะมี Knock Off ไงทุกตัวแม่งมี Knock Off หมดคุณผู้ชม Knock Off นั่น โอ้ยรอด Scorching Sand ได้อยู่ ตุ่ม ผมไม่ Show Up นะครับเพราะยังไงก็ตายอยู่ดี Swalot มา Swalot กันกายภาพได้เยอะมี Rocky Helmet ด้วย แล้วก็มี Body Press อีกแต่ผมจะค่อยๆ Acid Armor นะครับ มันยูเทิร์นไม่เป็นไร เราได้ Acid Armor 1หน่วยละ Slowbro ตุ่ม พิษนี่กันพิษแล้ว Body Press นี่ตีโอ้ยแก้ทางอีกแล้ว ตุ่มโอ้โห ผมนี่อย่างท้อคุณผู้ชม <laughs> ผมนี่อย่างท้อ อ่ะ Flamethrower นี่นายไม่ได้อึดคนเดียวนะเว้ย ผมขอ Freeze ขอ Freeze สวยตุ่ม เกมยืดมากคุณผู้ชมตอนนี้ ปวดหัวกับดูอารูดอนกับสนอแลกเมื่อกี้ไง ผมว่า Thunder Wave ก็น่าจะดีนะมันเร็วโอ้โห Energy Ball มันเรียนได้ไงก่อน มาถึงแบบโปเกมอนอะคนสร้างโปเกมอนอะให้มันเรียนได้ไง เออ ไม่ได้หมายความว่า เอ้ยเขาแฮกหรอ ไม่ใช่นะ เออ ผมคือแบบไม่อยากเอา Hariyama กับ Snorlax สู้ไม่ได้แล้ว โดน Stealth Rock ตายอะ รู้แหละ แล้วก็ Toxic Spike แล้วก็อะไรนะ Gunk Shot ไปแล้วกัน โคตรท้อคุณผู้ชม เห็นคนนี้แล้วท้อมากเลย มันก็จะ slack off slack off ต้มมา ใส่ช็อคเรียบร้อย โอเค ยอม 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 พอ พอ ปวดหัว คุณผู้ชม ปวดหัว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ้ ปวดหัวมากเลย อากาศก็ร้อนเจออะไรเนี่ย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย